เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ HOB Part ที่ 20 แล้วนะครับมาครั้งนี้ผมว่าผมจะเลือกไปขวากันแล้วกันนะเพราะว่าทางข้างล่างมันเหมือนจะลงไปได้ยาวๆเลย แต่ทางขวาเนี่ยดิ เนี่ยมันอ้าวชิบหายขวาตันเหรอ โอเคไปซ้ายก็ได้เป็นทางตันก็ดีนะ จะได้เลือกไปแค่ทางเดียวเอ้ยมีปุ่มให้กดว่ะเฮ้ยโอ้อันนี้ไม่ได้คุยกันไว้อันนี้ไม่ได้คุยกันไว้เอ้ย เอ้ย เอ้ยแล้วพังสอง อ๋อ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ กดอะไรอ่ะ เอา ไม่ตั้งใจจะดึงแต่ดึงได้เฉยเลย เฮ้ย โอเคสองข้างปลดล็อกฉะนั้นลองกดตรงกลางสิ เมื่อกี้ว่าจะกดตรงกลางก่อน โอเคพอทำอย่างนี้ได้เสร็จแล้วก็มาย้ายพี่ปูไปอีกนี่เอง จะได้ไปทางอื่นต่อได้ ไปยาวๆ เหยียบให้หมดไปครับลุยครับ มีของให้เก็บครับ เก็บของก่อนนะครับเฮ้ย เห็นของนะ เนี่ยของตรงเนี้ย มันคือของอะไรเอ่ย จึ๊บ เอา แค่นี้เหรอ10 อันเหรอ เห็นซ่อนไว้ตรงนี้ก็นึกว่าจะเป็นของปลดล็อกอะไรมากกว่านี้ปะโถ เอ้ยมีของอยู่ข้างบนอีกแล้วน่ะ โอเคให้จอดตรงนี้ อ๋อศัตรูพร้อม ได้สิครับ อย่างนี้ ไว้ก่อนนะครับ <laughs> ขึ้นไปเก็บของก่อน เอามันขึ้นไม่ได้อะ ไม่เป็นไร บวกก็ได้ ก็มาดิครับ ก็มาเอ้ย เอ้ยอย่า เฮ้ย เฮ้ยหลบก่อน เฮ้ยไม่ได้อันนี้ต้องหลบทำไมกูหลบไม่ได้อีกแล้ววะ มันบั๊กเหรอหรืออะไร เฮ้ย เฮ้ยหลบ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  โดนไปดิ แล้วกูจะดึงพลังจากข้างหลัง เอ้ย โอ้ โหแรงมากแรงมาก แรงมากปางตายเลยเมื่อกี้ เฮ้ยอย่า ดึงพลังดึงให้มันถูกทางหน่อย เอ้ย ล่วงลงไปเลย ไม่ต้องมาคุยกับกูอีก บทจะตายก็ตายง่ายๆฮะโอ้เลือดเรานี่ปิ้มปิ่มเลย แล้วฝั่งนี้ ไม่มีอะไรเป็นประตูต้องไปปลดล็อกอีกทางหนึ่ง โอเคมี checkpoint ให้ แค่ checkpoint ให้เราก็ดีใจ ฝั่งนี้ไปไม่ได้ลงข้างล่าง เอ้ยไม่เอาอันนี้ดิ เราจะไปยังไงอะ เฮ้ยต้องลุยอย่างนี้โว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 ้เฮ้ยรอดได้ไงวะเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ยอันนี้อะไรวะ กดก่อน มันคืออะไรเอ่ย อ๋อปล่อยน้ำ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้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  ยังเข้าไม่ได้อีกเหรอ อะไรกันเนี่ย ขึ้นก่อน โอ้ ฝั่งนี้ ไต่ท่อไต่ท่อ นี่ไงอ้อมมาได้แล้วแล้วก็เปิดประตูเรียบร้อยเปิดประตูให้ตัวเอง มีอะไรกวะเดี๋ยวเมื่อกี้คุ้นๆ โอเคมันเป็นลายฉากเฉยๆผมก็นึกว่าเป็นลายที่เราไอ้ลายเดียวกันกับที่ไว้ให้เราต่อยได้อะไม่ใช่แม่งเป็น ลายฉากของผนัง เรายิ่งชอบฟาร์มอยู่ งั้นกูต้องเดินไปไหนวะเนี่ย ท่อเยอะเหลือเกิน เนี่ยลายมันเป็นอย่างเงี้ยผมก็นึกว่าต่อยได้สรุปต่อยไม่ได้ นี้โอ้โห ข้ามแมปไปเลย เอ้ย ไม่ได้ครับ อ้าว มาถูกปะเนี่ย มันไม่ขึ้นหรือเปล่า ขึ้นนี่หรือเปล่า ต้องขึ้นข้างบนนี้ดิ ไปทางซ้ายไปทำไมวะเอ้ยเดี๋ยวตก แล้วฝั่งนี้มีอะไรไหม ซนอะขอซนได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวไป <laughs> เดี๋ยวตายอีกอ่ะลงฝั่งนี้ดีกว่า เอ้ยนี่เรามาช่วยแล้ว โอเค ช่วยอย่างเดียวเปล่าวะ อันนี้ลงได้นะฮะ แล้วฝั่งเนี้ย อันขึ้นไม่ได้แล้วโอเคลงก็ได้ ลงฝั่งนี้ น่าจะโอเค ปลอดภัยกว่าเยอะเอ้ยอย่า นี่ไง ที่เราตามหา มันต้องมาตรงนี้นี่เอง ง้างหมัดรอได้ไหม ขอจิ้มตาทีนึง ปลดล็อกโซน เรียบร้อยครับ 4/7 แล้ว ขาดอีกแค่3เท่านั้น สถานที่แห่งความปลอดโปร่ง สบายใจ ว่าแต่ เราต้องไปไหนต่อ กูดูแมปก็ไม่ได้ <laughs> กูต้องจำเส้นทางเองอ๋อมาโผล่ตรงนี้ตรงนี้เราดึงแบตไปแล้วแบตมาส่งตรงนี้ แล้วไอ้ทางข้างบนนั้นเราจะขึ้นไปยังไงวะมันมีของอยู่ทางข้างบนขวาแล้วผมจะขึ้นไปยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ตรงเนี้ยจะขึ้นยังไงอะ โดดถึงเหรอ ไม่ถึง เหมือนจะขึ้น ได้แต่ขึ้นจากทางไหนวะฝั่งซ้ายนี่ก็ยาวอยู่นะคือกูดูแบบไม่ได้ไง กูดูได้แค่เนี้ย มันให้กูได้แค่นี้ขึ้นจากทางไหนครับ ต้องไปแล้วฮะมันขึ้นไม่ได้เลยทีผมหาทางวนนานมากอะ ในเมื่อเก็บของไม่ได้เราก็ไปฮะ ก็อย่าไปสนใจแล้วกันผมคิดว่ามันอาจจะได้เจอในอนาคตก็ได้ ดีกว่ามาตามพยายามตามหาตอนนี้แล้วมันไม่เจอไปตามหาภายภาคหน้าดีกว่าโอเคขึ้นมาสู่ข้างบนแล้ว แล้วเดี๋ยวนะ คราวนี้เรากลับมาตรงกลางได้สักที แล้วมีของให้เก็บอยู่ทางฝั่งซ้ายมือด้วย มันไม่มีสีม่วงขวางนี่หว่าคราวนี้เราก็สามารถไปได้แล้วนี่หว่าเดี๋ยวนะ แต่ว่าไอ้นั้นเราเลื่อนไม่ได้เราต้องกดอันนี้ก่อนจึ๊บ ไม่มีสีม่วงแล้วนะไอ้ปลาติดอยู่ข้างล่างเห็นนะเห็นนะ นี้เรามาฝั่งนี้ได้แล้ว งั้นเราลงข้างล่างก่อนแล้วกัน นี่มีของให้เก็บตรงนี้ไง เย่ Energy Cell มันอยู่ข้างๆนี้เองในแผนที่ นี่ก็มองไม่เห็น ต้องให้มันปลดได้หมดทุกอย่างก่อนหรือไงโอเค ไหนกดดูสิ มันคืออะไรเปิดประตูฝั่งซ้ายเหรอ อ๋อใช่จริงด้วยครับ แล้วฝั่งนู้นน่ะ อ๋อเปิดประตูฝั่ง เอ้ยเมื่อกี้มันเปิดประตูฝั่งขวาอันนี้เปิดประตูฝั่งซ้าย ต้องพูดอย่างนี้ถึงจะถูก นี่แล้วมันก็เชื่อมกันแล้ว เชื่อมกับอะไรวะ เดี๋ยวนะเฮ้ย อย่าเลยอย่าเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้า รอ เฮ้ยเอ้ย อี ผมรอกด F อย่างเดียวเลยตอนนี้ เฮ้ย เอ้ย ไม่รออย่างอื่นแล้วรอกด F อย่างเดียว ไม่ลงไม่หลบมันละ สวัสดีอู้ดูปลาข้างล่างตัวโคตรใหญ่ มีอะไรกว่าตรงนี้ นอกจากต้นไม้แล้วกับตรงนี้ผมก็ไม่เห็นอะไรแล้วนะ ลองเดินตามทางดูก่อนครับเผื่อมันจะมีอะไร เผื่อนะเผื่อ โอ้บันไดขึ้นสูงจัง ขึ้นไปไหนวะเนี่ย เก็บของเหรอ เฮ้ยมีทางให้เปิด ได้เดี๋ยวนะ อันนี้มาเชื่อมกับทางไหนวะเนี่ย เชื่อมกับทางไหนไม่รู้แต่ข้างล่างมีของให้เก็บ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปขอเก็บของก่อน อ่ะคราวนี้มันปลดสีม่วงได้แล้วเราก็สามารถลงไปเก็บอันนี้ได้เช่นกัน มีอีกไหม เฮ้ย เราพยายามจะเก็บให้ได้เอ้ย ได้แล้วแหละ ปึ๊บ ขาดอีก2อันเท่านั้นแล้วก็หัวใจตรงกลางโอ้กว่าจะหาทางขึ้นเจอ เอ้ย มา อันนี้แก้ไงอะ บิด เดี๋ยว หมุนอันนี้คืออะไรวะ กูหมุนถูกปะเนี่ย หมุนอย่างนี้แล้วกูต้องทำไงวะเนี่ยโอเค หาทางขึ้นเจอแล้ว มาคราวนี้แหละ เฮ้ย เราน่าจะได้เก็บหัวใจได้สักทีนี่ไง โอ้โหเดินวนตั้งนานแม่เจ้า มันหลบอยู่ใต้นี้นี่เองเลือดกูยาวเท่าไหร่แล้วเนี่ย9หลอดแล้วนะครับนี่แล้วก็มาตามทางตรงนี้เลย ยาวๆไป มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ โอ้ น่าจะกดได้สักทีหนึ่ง ลงข้างล่างอีกหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไหนลองดูดิ อ๋อลงแค่ตรงนี้นะ เอาชิบหายแล้วเราโดนวนไปด้วย ลงข้างล่างของจริงแล้วแหละ เอาไปตามท่ออ่ะ <laughs> ท่อพาไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยว เอาแย่ละ วนกลับมาสู่ข้างบน มาโผล่ตรงนี้ โอเคนึกว่าจะไปไหนไกลอันนี้ เอ้ย ใจเย็นนะ โอเคพี่เขาเตรียมกดอยู่ โอเคครับก็เป็นว่าสำหรับ HOB part ที่10ก็จบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ part หน้าจะเป็นยังไงต่อก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ